ครับ
เขาเจ้าของละเขา
ทุเรียนต้นนี้จักปีก็
7 ปีครับ
7 ปี
ครับ
มันเป็นจังซี่โดนปานใด
มันปลูกได้ 2 ได้ 3 ปีมันก็
3 ปีมันเป็นจังซี่
มันแห้ง
เอากล้องยับมาใกล้ๆ นี่ครับ เบิ่งนี่ครับ
ปลวกมันกิน
ปลวกกินครับ
เออ มันก็ขึ้นมา ขึ้นมา มันก็ลามมา
ถ้าคุณพ่อ ผมถามว่ากันทุเรียนต้นนี้มันงาม ปกติแผลมันหายนี่คุณพ่อสิมหัศจรรย์บ่
มหัศจรรย์ครับ
ครับ วันนี้ครับผมจะทดลองใส่ เอาพ่อไปถือหมากนะ เออ ให้คุณเอาถือ หิ้วมาครับ ถือมา มีมาร์ค มียูโรนะครับ กับพร้อมกับฟังครับ 1230 ครับ จะบำรุงต้นนี้ครับ
เขา
อันนี้มาร์คครับ
ทุเรียนข่อยเด้
ตัวนี้ครับจะส่วนผสมมา ข้างในนี้ครับก็คือมาร์ค ก็คือยูโร แล้วก็ 1230 นะครับ ฟัง ผมจะรักษาทุเรียนต้นนี้ครับ คลิปนี้บันทึกภาพวันที่ 25 เดือนกุมภาพันธ์ <laughs> โอ้ย อยากมาต้นทุเรียน <laughs> บอกเขาบอก เบิ่งนะพี่น้องเด้อ การทุเรียนต้นนี้ขึ้นนี่
เราบ่เคยเห็น
รวยตาย รวยเบิดประเทศไทยครับ โอ้ย ไอ้พ่อมานี่ มานี่ มานำกัน บ่ใส่เสื้อแนวนั้นล่ะ มา
โอ้ย
ครับ
ไล่ใกล้เคียง
บ่
ครับ ไล่ใกล้เคียงครับ
บ่จะเข้ากล้องกับทุเรียนต้นนี้
เอาสิ่งว่าจะใส่กันนะครับ วันที่ 25 กุมภาพันธ์ครับ ถ่ายทำวันนี้นะครับ 25 กุมภาพันธ์ 2564 ครับ โอเคครับ ขอบคุณช่างภาพครับ ซึ่งเป็นตัวแทนทางอำเภอกันทรลักษ์ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ